สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับซองน้องอู Oulongxan เนาะมื้อนี้น้องแฝดมาลิ้นน้ำอูแต่ว่าอันนี้เป็นน้องยูเด้อเป็นแฝดน้องบอมบ่อยู่บอมบอมไปใส่
ซักเครื่อง บอมไปซักเครื่อง
บอมไปซักเครื่องแล้วเฮาไปเอามะเงียวมานี่เฮ็ดส้มมะเงียวกิน <laughs> กินสองคนมื้อนี้นะแม่กับบ่อยู่เฮากำลังแกะมะเงียวใส่น้ำเจียวเฮาเนาะเดี๋ยวบอมเอ้เดี๋ยวยูเอ้เอาน้ำเจียวนี่อันนี้เป็นน้ำเจียวเฮาอืมแซ่บเป็นมะเงียว
บ่ออกเอออูคำ
ฮะ
ออกแบบนั้นมันอันนั้น
บอกว่ะ
อืมมันเกณฑ์แบบน้ำมันแตกไง
อืมมะเงียวนี่บ่ค่อยส้มปานเด้อเด้ออยากหวานหน่อยนึงมะเงียวตัวนี้ บ้านน้องอู้เอิ้นมะเงียวบ้านทุกคนเอิ้นมะหยังมะเงียว
เรียนห้องน้ำ บ้านเราเอิญเรียนห้องน้ำ
<laughs> บ้านเราเอิ้นแลนห้องน้ำกินแล้วแล้วเข้าห้องน้ำ เงียวว้ายเฮีย บ่เป็นเด้อดอก <laughs> ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เปลือกหน้าเนาะ เปลือกหน้าน่ะ อยากได้ตัวเปลือกบางกัน ไปกินก่อน ก็ได้ อืม แซ่บคักพี่น้องเอ๋ย บ่ได้ไปที่เลยเด้อทุกคนอากาศร้อน อยู่บ้าน พออีกสี่ห้ามื้อเฮาก็สิได้กลับเวียงแล้วหั้นนะ นี่ ยั่วๆจ้าโอ้ตายมือค่อยขี้ร้าย <laughs> เมื่อเช้าที่ไปหาหน่อ เฮ็ดแกงเอามาให้กินแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป ขึ้นไปฮอดภูกับเมื่อยแท้เมื่อยป่ะ แฮมลืมเอาโทรศัพท์ไป คิดว่าเอาโทรศัพท์ไปนะ แซ่บ
บางคนอาจสิถามว่าเป็นหยังคือบ่กลืนเป็นคือเป็นหยังคือบ่คายแก่นมากลืนเข้าไปเลย
กลืนเลยเด้อกลืนแก้น อันนี้ก็ได้ น้ำเจียวเฮาก็มีปลาแดกแป้งนัวน้ำตาล
มักเผ็ด
มักเผ็ด ข้าวคั่ว อืม
ไม่ร้อน
มีส้มต้น ข้าวคั่วบุยเม็ดเลยแรกเลย <laughs> อยู่ห่างก็อยู่อลานบ่แฟ
โดนช่วยสิไปซื้อได้ฮอนเดฮอนว่า
บ้านน้องอู้กับบ้านน้องแฝดไกลกันประมาณ ฮอดเด้อแฝด ฮอดลักบ่
บ่ฮอดที่บ่
บ่ฮอดลักหนึ่งซะนะบ่ฮอดกิโลเมตรหนึ่งซะ หรือบ่ฮอดอะ
บางเทื่อก็ฮอดแท้ได้เนาะ
ฮอดได้แต่พี่ไปพุ่นน่ะ
อืม บางเทื่อฮอด
ประมาณลักหนึ่งแหละกิโลเมตรหนึ่งแหละ
อยู่ในบ้านมันมันเกิดแต่ทางแต่ว่า ทางเปื้อนมาก็คือว่าโดนเติบมาฮอด
ให้บางอย่างนี่แก่นน้อยฮะ
บ่มีฮอดแก้น
อืมบ่มีฮอตแก่นบางแงวบ่มีฮอตแก่น แฟบมื้อหน้าไปรีวิวเฮือนตัวบ่
รีวิวเลย
เฮือนหลังเก่าหั้นนะ
ไปก็ไปเออ
เดี๋ยวสิ พาทุกคนไปรีวิวเฮือนน้องแฟด หลังเก่า น้องแฟดมีเฮือนอยู่สองหลังเด้อ น้องแฟดนี่เฮือนน้องแฟดนี่เป็น เศรษฐีอันดับหนึ่งของบ้านโพนม่วง <laughs> ที่มีหนี้หลายที่บ่แม่น <laughs> เว้ามั่วแล้วใส่ร้ายครอบครัวกูแล้วมึง <laughs> บ่เฮือนหลังเก่าหัน มันอยู่ในบ้านแน่แล้วมันกระโซมมาเนาะ ได้ก็จำเป็นต้องได้มาเฮ็ดเป็นหลังใหม่ อยู่นอกทาง
ง่ายทิ่น
ย้ายถิ่น อันนี้เป็นคนสองถิ่นเลยเนี่ย
มันจื้อนา มันจื้อนาหลายละง่ายทิ่น
อืม ยังมีตู้ยอกตู้เย็นน่ะอยู่หันหมดบ่
ไฟฟ้าอยู่บนมืดไฟฟ้าอยู่ที่บ่มี
แน่น่ะ
มีแต่ไตดอกไฟกับ จากโทรศัพท์ใช้
กินหมดแล้วบึดเดียวนึง
อย่าโฟกัสเด้อทุกคน มือบาดมื้อเช้านี้ <laughs> จึดเลือด
<laughs> มือบาดเพชรเดี๋ยวมา
แกงนอให้แม่
อืม มื้อเช้าเอ้ยก็กินแกงนอก
แกงแต่บ่ได้กินดอกเฮา มากินข้าวช่วย
แฟดจักปีแล้วก็
สิบหกปีเดือนสิบเอ็ดเต็มสิบเจ็ด
สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า
นับ
<laughs> โอ้อายุลื่นน้องแฟดหกปีอู้จื้อได้ว่าตอนตอนยังน้อยหันตอนน้องแฟดเกิดหันดังขนาดใดอยู่บ้านน่ะดังขนาดเพิ่นว่าอันแม่อำมันเกิดลูกแฝดเกิดลูกแฝดว่าซั่นเด้เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะเฮาก็อยากฮู้อยากเห็นสินะแม่ว่าบ่ให้ไปเด้อให้อยู่เฮือนเด้อลักไปย่างไปในบ้านลัดทางมึงเอ้ยพาตูลัดแปลว่าเงียวมาแหละ <laughs> ไปเบิ่งเพิ่นคนหลายอยู่เฮือนโตนะคนเต็มหมดแหละ เอ้ยก็ไปเบิ่งก็พอได้ซี่ซี่ซี่เบิ่งเห็นแฝดอู้แม่มากลับมาเฮือนว่าแม่เพิ่นเกิดลูกสองคนว่านะดิ
ไปแล้วว่าน่าแต่ว่า
อืมไปมาแล้วว่าซั่นนี่ ไปเบิ่ง แต่ก่อนนี้ดังขนาดใดเพราะว่าอยู่บ้านเราบ่มีแฝดเนาะมีแต่คู่โตเนาะแฝดเนาะ แต่ก่อนน้องอู้จื้อบ่ได้แยกบ่ได้ได้ว่าแม่นไผเป็นอ่าแฝดเอื้อยแฝดน้องเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จื้อได้ละ เห็นปุ๊บจื้อได้ว่าได้ละ
หน้าตาก็บ่คล้ายคือกัน
เออ
ค่าเคี้ยวหัก
<laughs>
<laughs> เคี้ยวน้ำเคี้ยวฟันน้ำนมหักหมดแล้วก็ป้งเคี้ยวใหม่แล้วก็บ่คือกันละ
เออเนาะ เคี้ยวบ่คือกันเนาะ ดังก็บ่คือกัน
ดังเขาเมียบ
บ่บ่บ่ ดังอีบอมมันสิเป็นคล้ายๆลักษณะแบบหนึ่งดังโตมันสิเป็นคล้ายลักษณะแบบหนึ่ง
<laughs> อยากเอาอีบอมมาเปรียบเทียบเด้เนาะว่ามันสิเป็นจังได๋
โอ้ รถกาย อยู่บ้านเฮานี่แคมทางรถมันก็เลยเฮ็ดให้มีเสียงรถดัง อันนี้ม่อนม่อนน้องอู้นี่เก็บเฮ็ดกินสองเทื่อเด้ <laughs> ความมันเก่า อันนี้โมเมนต์มักเงียวเฮาเด้อเฮาไปเอาของเพิ่นมา เขาเจ้าเจ้าของบ่อยู่เฮาก็เลยไปเอาตอนเขาเจ้าอยู่เฮาบ่เอา <laughs> ไม่ใช่ขโมยนะเอามาให้เห็น ได้ตัวนี้จ้ะ ป้าเฟดเอามาอีกงมห่วงนี่ก็บ่พอกินเฮาเนาะ
เฮาก็ยังว่า ก็พอกินอยู่บ่เฮาก็อีบอมกิน
ตัวแบบเฮาอีบอมกับอีบอมกินกินเอาซื่อ
พูดหางประตูจาน
ออกไล่ว่ะ หมดแล้วที่ปะนี้
อืมสามตุน
ป้ามื้อหน้าไปเอาบ่
เออ มันต่ำหนึ่งก่อน
คุณปานามาสิเบิ่งบทเรียนเอ้ยปานนั้นมื้ออื่นส่วนไปเอาบ่อี <laughs> ย่าๆมือหือเลย <laughs> จนฮอดมือไปเฮียน จักหน่อยมืออื่นจักหน่อยเดี๋ยวนี้อัน สิไปซักเครื่องซักของไว้แหละซักเกิบอีหยังไว้ซัก เครื่องไว้เกียมเครื่องไว้กับเบียง เมียนบ่อยู่บ่นอนไว้ซักไว้ อืม
คันมันมีแก้นมันนี่บ่หมดเด้นี่มันบ่มีแก้นซื่อๆนี่
อิ่มเนาะ อยากกินแบบนี้เนาะ เสี่ยว โอ้ยบอมมันเกือบเฮียสิเกือบโต
<laughs> ล้าง
บอมตลอดอยู่
ป่านเมื่อวานไปเอาลูกเดืออันน้อย
อืม
ห้องแต่บอม บอมบอมบอมแม่อีบอมดังมาติกระเด้อมาเอาเฮ้ยบัดนี้ยังห้องบอมบอมบอม
<laughs> นี่คุณ พูดขวัญคนออกกล้องนะ
บ่ได้พูด เล่าให้ฟังซื่อๆเพิ่นว่านะ
เล่าสู่กันฟัง <laughs> เดี๋ยวมื้อวันเดี๋ยววะ มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นอยู่บ้านน้องอู้มีงานดองเนี่ย แต่คือสิบ่ได้ไปถ่ายดอก ย่านกระเจ้าบ่เคยถ่าย <laughs> ย่านกระเจ้าสิด่าก็มาอีก คือว่าบ่ได้บางทีเขาเจ้าก็ให้ถ่ายแหละ แต่ว่าแต่ที่ย่านย่านเขาเจ้าด่ากลับมานะบางทีเขาไม่ถ่ายคือตอนนั้นนะ
เพราะว่า ถาม
จุดประสงค์ของการไปดองเราก็คืออยากไปถ่ายงานเขา
คันมือแรงบ่เห็นลงคลิปกะแปะว่าอยู่หม้อมันเด้อทุกคน
<laughs> กีบ่ออก
ไห้
พี่คาโก้นกินมะแง้ว
กล้องนะพี่ <laughs> ยุ่งว่าพี่ก็ได้เด้อ อยู่ทางพี่ก็ยังมีน้ำเจียว
ส้ม ส้มมะแง้ว มะม่วงสิเลย อืม เอาตัวนี้ให้เฮาบ่ได้ไปก็เอาตัวเพิ่มดิ เออเว้าย่อเว้าย่อไปแล้วแม่ <laughs> ขี้คานไปเอาเลย เสียบไปละ เผ็ดอยู่
ยังหมักม่วง หมักม่วงมันก็สุกพิลึกพิลัง
เออม่วงตัวออกมาดิ
กองพุ่นแหละ
เออ
แซ่บอยู่บ่หมักม่วงอันนี้เนาะ
เออบุมัก เออเคยกินแล้วมันบ่แซ่บ
เป็น
ลองบ้างไหมบางทีตัวมัก บ่ไหวแล้วกินบ่ได้ละ
ฝาดเนาะ
อืมฟาดละคิ้วๆ
อืม
มันบอก
มันเละ
อิ่มละสิขอตาสิขอตาสิขอลา <laughs> สิขอลาทุกคนไปก่อนนะทุกคน ฝากทุกคนติดตามซองน้องแฝดเด้อน้องแฝดบอมอยู่ เข้าไปกด Subscribe ให้เพิ่นได้แล้วก็ไปติดตามของซองเพิ่นได้ แต่ว่าซองน้องแฝดนั้นมีปัญหาก็คือแบบว่าอ่าโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์น้องแฝดท่านเป็นโทรศัพท์ที่แบบว่าในยุคอ่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง <laughs> เออ แล้วทีนี้มันก็แบบ
ก่อนพุ่นอีกก็ได้
ก้อนพวกนี้ก็ได้ประมาณช่วงยุคหินเนาะประมาณช่วงยุคโบราณที่แบบอันลิงกำลังจะกลายเป็นสนีคน
ผลิตมาตอนทำอิฐยุคทำอิฐ
ผลิตมา บอกคืออันโทรศัพท์น้องแฟนนั้นแบบมันตกหลายนะแล้วก็แบบเป็นหน่วยเก่าของอ้ายของเอื้อยเอาให้ใส่สิหนนะแล้วกับมันใส่การตัดต่อหรือว่าถ่ายอะไรมันก็บ่ค่อยโอเคนะแฟนเนาะบัดเดี๋ยวบอกให้น้องแฟนว่าถ้าแม่ได้เงินแล้วให้แม่ซื้อหน่วยเอาดีให้หน่อยนึงแล้วก็ถ่ายเมื่อสิหนนะแต่ว่าอันทุกอันมื้อนั้นคลิปตัวหนึงปิดปิดคอมเมนต์เนาะปิดคอมเมนต์บ่เฮอเห็น แต่ว่าอันน้องอู้หันเปิด ไปเปิดให้แล้ว แต่ว่ามันมันมันบันทึกบ่ได้หั้นนะบ่ฮู้ว่าหลังบ้าน YouTube Studio มันเป็นหยังช่วงนี้หลังบ้าน YouTube Studio มันมีปัญหานะมันมันเข้าแบบว่าไปเปลี่ยนรูปอีหยังบ่ได้ของน้องอู้เวลาเข้าไปก็ต้องได้ไปเข้าเข้าตัวโคมพุ่นคือโตอันอู้ขอโทษขออภัย <laughs> อ่า ไปเข้าตัวโคมพุ่น แต่ว่าของน้องแฝดหันเข้าไปแล้ว มันมันเข้าบ่ได้นะเจ้ามันเป็นหยังเดี๋ยวสิแปลงสิพยายามแปลงอยู่แฝดโทรศัพท์ตัวอยู่ทางเด้อเออ คิดว่าอยู่ลุมพุ่น ไปแฟดมาเอาดูสิฝากทุกคนติดตามซองอ่ะ
ฝากทุกคนไปติดตามช่องน้องแฟดเด้อน้องแฟดบอมอยู่
เออ เอาเท่านี้วะ
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe
แชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อเพื่อให้ลองซานเฮามียูทูบเบอร์ที่โด่งดังที่ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย